สวัสดีครับผมเซียนปั๊บPsurvivalครับวันนี้ก็มาสูบปลานะครับผมกับของเพื่อนนะพอดีว่านี่ครับเจ้าแสนของเราอยากจะจับปลาวันนี้ก็พามาวิดน้ำนะครับ นี่ครับผมสภาพหมายรกมากนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ลงไปทำการอุดท่อนะครับมันเป็นท่อข้ามคลองนะครับไม่รู้ว่าจะกั้นอยู่หรือเปล่าถ้ากั้นมันอยู่ก็คือเฟลเลยวันนี้ถ้าวิดไปแล้วมันน้ำทะลักเข้ามานะครับผม ก็น้ำไม่ลึกหรอกน้ำน้อยนะครับปลาก็ไม่ค่อยมีขึ้นด้วย ไม่รู้ว่าจะเจอปลาเจออะไรบ้างหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องเอาเครื่องไปตั้งแล้วก็เนี่ยบัวข้างหลังจะต้องรื้อทิ้งให้หมดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสภาพเครื่องนะครับ วันนี้เอาเครื่องมาท่อนี้ครับ สายยางพร้อมอันนี้ประมาณกี่โมงแล้ววะ ประมาณกี่โมงอะ บ่ายโมง นะครับเราออกหมายมาประมาณบ่ายโมงนะแล้วก็ไม่รู้
อากาศกำลังดีครับ
แล้วก็เครื่องมันตัวเล็กไม่รู้ว่ามันจะเสร็จอีกทีกี่โมงแล้วก็ต้องรอจับอีก ไม่รู้จะหมานหรือเปล่าวันนี้นะครับ ก็ไงเดี๋ยวขออนุญาตไปตั้งเครื่องก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปรื้อหญ้ากันต่อนะครับ
หนึ่ง
เอามาทำไมอ่ะเอาทิ้งไว้ดิ
ติดมาดิ
โคตรร้อนอ่ะ
เอาเครื่อง
หนึ่ง
เดี๋ยวโขกแล้วฮะ
สูบไหนวะ สูบออกไหนดิสูบออกที่เดิมไหม
ที่เดิม
นายกออกมา ครับเดี๋ยว ประกอบเครื่องก่อน รออันนี้คือ ต้องตั้งเครื่องแต่มุมตรงนี้นะครับตั้งเครื่อง เราจะสูบออกเนี่ยข้างๆ เราเอาข้างๆหรือจะข้ามคลองมาเลยวะ มันได้ความคิดถึงอะไร
คำนี้ได้ยินจนชินชา
แล้วแต่มึงไงคำเนี้ย ต้องรู้ก่อนว่าสายยางยาวประมาณไหน
เท่าเดิมอะ
ทำไงดีวะ
2-3 เมตรได้มั้งเนี่ย
โอ้ย3 เมตร
คือสั้นแท้ 3 เมตร
มันยังไม่พ้นวันนี้เลยเครื่องไป
สามสี่ สามสี่ห้าเมตร
ลงข้างล่างขึ้นข้างบนได้หมดแล้วเนี่ย
อามยัดดูดิอามเอายัดเข้ามาดูดิ มาครับตอนนี้ก็ประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้วก็มัดอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ต้องคอยดูหัวกะโหลกเครื่องนะครับเพราะถ้าลงไปโดนขี้โคลนมันก็จะดูดน้ำไม่ค่อยขึ้น เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ดู ที่สตาร์ทง่ายๆก็เปิดโช้คก่อน นี่โช้คตรงนี้ เปิดโช้คก่อนแล้วก็นี่เปิดสวิตช์ on ก่อนแล้วก็ ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวต้องเอาหญ้าขึ้น ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนว่ายังไง ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆ
นี่ครับ เรากำลังสูบน้ำอยู่ครับ ตอนนั้นสู่ธรรมชาติครับ คือตอนนี้ต้องรออย่างเดียวครับรอน้ำหมดบ่อ แล้วเราก็จะไปจับปลากัน Let's go
โอเคครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะลงไปฟันหญ้านะครับ ก็เครื่องตอนนี้น้ำลงมาเยอะมากแล้ว ดูครับ ลงไปจะเป็นศอกแล้วเนี่ย เดี๋ยวฟันหญ้าขึ้นเอาบัวขึ้นครับจะได้จับปลาง่ายๆ ครับรอสมุนก่อนเนี่ย เท้าแต่งไม่
เดินไม่ได้แล้วขาแข็งไม่รู้สึกแล้ว
ปกคลิป
เอา ไปเดี๋ยวไปฟันหญ้ากัน
ครับตอนนี้เราน้ำกำลังลงครับ เราจะกำลังเก็บบัวรอ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาจับปลากันดีกว่า ช่วงนี้ช่วงไฮไลท์ของคลิปนี้เลย
จับยากเพราะว่าลม
ใช่ครับมันหล่มครับมันเลยจับยากนิดนึง
น้ำ50อ่ะหล่มเม็ดหนึ่ง
อาจจะเป็นไม่ได้
เออหล่มเม็ดหนึ่งจริงๆนะ น้ำหล่มเป็นเอวอะให้เป็นเมตรเลยหล่ม
ครับ
นี่ไงปลาโผล่ตัวนึงนี่
ถ้าเรามาลุ้นกันว่าจะหมานหรือไม่หมานครับ วิดน้ำบ่อน เดี๋ยวกูไปจับมัน
รัดไงเนี่ย
ตอนนี้เริ่มได้เวลาจับแล้วครับน้ำ เริ่มน้อยแล้วครับ
มาครับลุยกันต่อครับเมื่อกี้หลุดไปแล้วตัวหนึ่งมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
โผล่แล้วโผล่แล้วเกือบขึ้นมาหายใจแล้ว
เฮ้ยนั่นละนั่นละ ไหนมานี่โอ้ โอ้ ตัวปลา
จับปลาผลิตแบบไหน
โอ้ย
นี่ครับ มันหมานนะมันหมานตัวหนึ่งเป้งเป้ง
หายอีกเดี๋ยวหายอีก
ก็ตัวที่หลุดนั่นแหละ
หายอีก
เดินต้องเดินสำรวจว่ะ นี่ผมจะไม่ได้ช่วย เจ้าแสนนะครับเพราะว่า เป็นคาเมล่าไหม
ทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรปลาโดดเลยปลาโดดแรงจังเลย
เอา ไปก่อนถือไม่ได้จับไม่ได้ปะ เดี๋ยวกูจะเป็นตากล้องให้ ต้องรอมันขึ้นมาหายใจว่ะ
เราคนที่หายใจนะ
ว่ามันต้องอยู่แถวนี้
นี่ไปแถวเนี้ยแถวเนี้ยชี้หายไปในวันนี้
เหี้ยสิวขึ้นตัวเหี้ยอย่างงี้
คุณผู้ชมครับก็มีลูกคอกน่าจะเป็นคอกปลาช่อนนะครับแท้มันต้องมีตัว
เนี่ยมีตรงบัวเนี่ยล่าสุด
เป้งๆ
บัวข้างในเนี่ยมึงจะเอามา
เจออะไรตัวอะไร เจอตัวอะไร
ไม่มันตอนแรกตอนมันถูกอยู่แถวนี้แหละ
ปลาอะไร
น่าจะปลาลูกเตือบัวเลย คอกป่ะ คอกไม่คอก เนี่ยใต้บัวมันลูกตัว
โอ้โหขี้ตม หัวเข่า
น้ำ50 เซนหล่มเมตรหนึ่ง
ฉันมา สำรวจใต้บัวตรงนี้
อัพฝ่ามือครับผม
ตอนนี้ไม่รู้อยู่ป่ะ ไม่รู้ตัวอะไรด้วยนะ
เราเดินในขี้ตมเราต้องใช้ เข่าเดิน
ไอ้บัวให้มือออกเมื่อกี้แหละที่มันอยู่เนี่ย
เนี่ยนะ
เลยอยู่ทางนั้นแล้ว ไม่อยู่รอตอนนี้ ด้วยแผนเด็กปลาโดนแต่ เฮียเป็นบัวเลย
เหี้ยหน้าดำเลยเหี้ย
แม่น้ำเขาเครียดอ่ะ
เจอ หมอ เรียบร้อย
เดินไปหามึงเดินถึงไอ้เหี้ย
กูไม่ได้เห็นตัวนี้ดิกูว่าไม่ใช่ตัวนี้ตอนที่เห็น มันเป็นปลาช่อนแหละไม่ได้อยู่ใต้นั้นแหละ
มาเลยสจวตฮึบ
โอ้โหแล้วกูลงอุ้ย
ปลาแหละ ปลาน้อยเหรอ
ใส่ไปด้วยใส่ไปด้วย
น้อย
ใส่
เน้นปริมาณเน้นปริมาณ
อะไร
ใส่ก็รอสวิงกูว่า ไม่กูขึ้นมาเมื่อกี้เพราะว่ากูเดินเอาขี้ตมขึ้นมามันเลยขึ้นมาไงปลา
ขึ้นปีขามึงไปมึงแขกขึ้นมา มันต้องมีปลาช่อนใหญ่ดิ มันไม่ออกหรอกมึงเชื่ออะไรมึงอุดไปแล้วตอนมันกระแทกมึง
ไม่แน่
มันจะพอดีรู้ว่าเอา
ไปอยู่ไหนมันไม่รู้
แต่มึงอุดแน่นมากแล้วนี้ ไม่มีสักหยดเลย
ไม่อะไรมัน ปุ๊บปุ๊บมันปูดวะ
เฮ้ยเอาแล้ว
ปุ๊บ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 
เนี่ยปั๊บนี่คืออะไร
เฮ้ย
ของ
ไม่รู้ลองดูดิ
ฟองขึ้นมันต้องงมที่สุด
งมสุดก็ไม่กลัวไม่เจออีกกูว่า
พญานาค
มีการจะขึ้นดู มันหายากนะครับเพราะว่าขี้เลนเยอะ
ไม่ให้ตามด้วยนะตอน
ทุกทาง
ปลาสลิดเอ้ยไม่ใช่ปลาสลิดปลาดิ ว่าถ้ามีบอสอยู่บนนี้ว่ะ กูว่าจะคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ ตอนนี้ครับการจับปลาเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ น่าจะไม่ค่อยมีเวลาถ่ายให้ดูนะครับ สภาพ น้ำเหลือไม่ถึงฝ่ามือแต่ว่ามันเป็นขี้เลนนะครับเนี่ยลงไปก็ประมาณครึ่งตัวได้เลยเนี่ย ได้กี่ตัวครับมาโชว์หน่อย
เฮ้ยเห็นปลาอีกตัวแรกครับ
ตรงไหน
นู่นตรงที่มึงเจอปลากระดี่อ่ะ
ไหนดูดิ
ได้ หายตัวไป
ตรงที่เจอปลากระดีเขามันต้องอยู่แถวๆนั้นแหละ โอ้ยตม อันนี้เจอแต่ปลากระดี่ข้างบนอ่ะอามตรงไหน
ใบบัวข้างหน้า ไม่ใช่ปลาที่มึง
นู่น
ไม่
นี่
ซ้ายมือมึง ตรงน้ำอ่ะตรงที่มึงเจอปลากระดี่ไปนั่นแหละ
ทำไม
นั่นแหละ
ไหนอ่ะ
ทันเหรอวะ
หลอกกูปะเนี่ย
ไม่หลอกมันขึ้นเมื่อกี้ เห็นอยู่ปลากระดี่ยักษ์อ่ะ
นี่หน้าคนขี้โกหก
โกหกเลยอย่างนั้น
มึงหลอกลวง
มึงหา3 เดือนได้เจอ
มึงหลอกลวงคนดูเหรอ แล้วกูเดินมาเนี่ย
ลงจากผาเนี่ย
ครับโดนหลอกมานะครับอย่างนี้ เชื่อถือไม่ได้ครับคนนี้
ตัวของตัวจู่ๆครับวันนี้
จบคลิปครับวันนี้เรียบร้อย ปิดคลิปอย่างสวยงาม
อันนี้การจับมันเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ น่าจะต้องขออนุญาตจับก่อนนะครับ
ไม่เจอ
มันต้องใช้สองมือนะครับถึงจะหาเจอ ยังไงเดี๋ยวให้ถ่ายให้ดูเป็นช็อตๆแล้วกัน
กูเพิ่งเห็นหอย
เจอใต้นี่ นี่ไงปลาหมอ นี่เจอเห็นปลาช่อนมีอีกนะครับเห็นมันว่ายขึ้นเลยเมื่อกี้นี้ ช่อนเอ้ยกระสงมั้งวะ ผมแป๊บๆเห็นกระสงไปไหนแล้ว
นู่นนู่นนู่นข้างหน้าเหมือนเดิมเลย
นี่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 
น่า เออนั่นแหละ
เฮ้ยกระสงกระสงกระสง เรียบร้อย
หมาน
เดี๋ยวชูปลาชูปลาได้เท่าไหร่แล้วเรา เนี่ยพอได้ครับพอได้
พอได้อิ่ม
ต้องคอยสังเกตจริงว่าปลา นู่นแสนนู่นเห็นหลังว่าปลาหมอ
ไหน
ขนาดเดินตรงไปอ่ะ ขึ้นอีกขึ้นอีกเออนั่นละ เรียบร้อยเอา เดี๋ยวปลาหมอ
หอได้บัว
ไอ้บัวแทนไปแอ่งนี้ปลาเยอะนะครับต้องคอยสังเกต
หมกตอนนี้หมก
หมกวะลองคนนี้เจอบ้างงั้น จับปลานะครับก็ไม่ควรใส่ถุงมือ มันไม่รู้ว่าปลาเป็นยังไง
เฮ้ย
เจอเหรอ ลองคันดูดิ
ท่อนยักษ์เมื่อกี้
เออแต่ช่อนหลุดป่ะช่อนตัวหลุดป่ะ
เจอเหี้ยอะไรเลย
โอเค เดี๋ยวตัวนึง
หล่มมาหล่มลึกอะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนี่ครับปลาหมอ นี่ครับ นี่ปลาหมอจะจับดีๆก็ต้องมีถุงมืออ่ะเอามือข้างหนึ่งไว้งมเอามือข้างหนึ่งไว้จับอ่ะ ถุงมืออ่ะนี่เรียบร้อย แต้มหนึ่ง ตอนนี้ได้ปลาหมอเยอะกว่าปลาช่อนอีก ลองดูแถวๆนี้เคยเจอ ต้องคอยสังเกตอ่ะ เจอเหรอ เอ้ยเฮ้ยเอ้ยไม้แทงขากู
ไม่เคยเห็นหอยขยับ
มันดิ้นๆอย่างนี้ นี่ครับเจออีกแล้ว ปลาหมอว่ะเฮ้ยปลาหมอมันเจอง่ายจริงวะ เฮ้ยนี่ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน เรียบร้อยปลาช่อน นี่มาแล้ว ไม่ใช่ตัวที่เราเจอ ต้องรอดูว่าปลามันจะขึ้นนะครับปลามันจะขึ้นข้างบนเลย ไม่น่าเราจะเหยียบปลาอยู่ก็ได้นะ
เป็นไม่ได้
ลองดิ้นลงมาจากข้างบน เจอคลิปปลาหมอข้างหน้างูจับไม่ได้อีก
เออ
ไอ้เว้ยถอยกันถอยกัน
ตัวอะไรอะข้างหลัง
ไหน
กูมึงเลย
กินพ่อมึงถ่ายคลิปอยู่ มาแล้วครับมาแล้วครับปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนมาแล้วขึ้นมาแล้ว
อยู่ หมันคือหมา ปลาคือปลาเป็น
เฮ้ยเจอหมอเฮ้ย
ปลาคือปลา
ปลาไม่มุดไวว่ะ ไปหมดแล้ว
ทอดบัว
ท่านอยู่ไหนนะว่า เฮ้ยท่านมาบนทางนี้เปล่า ไม่ปลาหมอไปไหนแล้วตรงนี้
พูดเลย
ปลาหายหมดเลย ปลาแม่งแข็งแรงว่ะเฮ้ยเจอ หมอหมก โอ้ย นี่ เจออีกแล้ว ช่อนเอ้ย ขี้เลนก็เยอะเหลือเกิน โอ้ย คุณหาไปเจอตรงนั้นล่ะ
ไม่เจอ
<laughs> หาไม่เจอ
อะไรวะ
หมก จับสวิงเนี่ย หวยหมาเอ้ยเฮ้ย
ล้มเลยอ่ะ
อยู่นี่ตัวหนึ่งหมอ
ไม่เอาด้วยไม่ได้ใส่มือ
ครับมาครับเจอปลาดุก ต้องระมัดระวังอ่ะจับปลาดุกอ่ะโอ้ย จะไปแล้ว ปลาดุกนะครับ
เปลี่ยน
เฮ้ยยังอยู่ อ่ะ นี่เจอแล้ว ค่อยๆอ่ะปลาดุก กดทับกด โอ้ยนี่
ใหญ่อะ
ไม่เท่าไรหรอกว่า แต่ว่าพอได้อยู่ ที่ปลาแม่งไวเลยไอ้เหี้ย แป๊บไปแล้วแป๊บไปแล้ว
น้ำลงมาเนี่ย
ครับเมื่อกี้ เห็นแปลกๆข้างในนะครับ ดูครับว่าจะใช่ปลาหรือเปล่า ที่เดินดันมาแล้วปลามันกระแทกเลย เออ
พูดไหว
ไปว่ะ เมื่อกี้เดินดันมามันเหมือนกับพุ่งเข้ามาแหละ โอ้ยอย่างว่านะกดทีเดียว เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย กระซวกลงมาข้างล่าง โอ้ย เรียบร้อยครับ
ใส่มาก่อนเลยไม่ถึงหรอก
ช่อน
วินี่อีกหลังว่าใช่เหรอ
ใหญ่ด้วยตัวนี้
โยนถึงเปล่าตัวนี้นะที่โยนถึงหรือเปล่าล่ะ
โอเคครับตอนนี้ก็จับปลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือเตรียมเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูปลาก่อนอันนี้เป็นปลาหมอแล้วก็ปลาดุกมึงไม่น่าจะมึงควรจะแยกปลาดุกเดี๋ยวมันจะช้ำหมดอย่างเงี้ยวางไปวางไป วางลงไปให้มันแผ่ นั่นละนี่ปลาหมอเยอะมาก แล้วก็มีปลาช่อนอีก ตอนนี้จะเปิดน้ำนะครับก็จะล่องล้างปลา เดี๋ยวไปดูปลาสรุปรวมแล้วกันว่าได้กันเท่าไหร่วันนี้
ดูน้ำกันก่อนนะ
งานนี้ไม่เอาแล้วขุ่น เลย
น้ำเหม็นมาก เนี่ย
3 กว่าแล้วมั้ง
หน้ากูดำคนเป็นโนดเลยเนี่ย
ต้องไปเรื่องหมดแล้ว นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะถ่ายปลารวมให้ดูเมื่อกี้ก็นำปลาไปล้างละเปิดท่อให้น้ำเข้าแล้ว นะครับนี่มา แล้วเรามาดูปลาส่วนปลาช่อนกัน ปลาช่อนนี้ได้หลายอยู่แล้วก็มีปลากระสงประมาณ2ตัวแล้วก็ได้ปลาดุกมาปลาดุกอ่ะจะตายแล้วเพราะว่ามันรวมกับปลาหมออันนี้ปลาหมอที่เราได้วันนี้เยอะมากนะครับ แต่ว่าแม่งไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ก็ไม่อยากได้หรอกถ้าตัวมันไม่ใหญ่ไม่อยากได้หรอกแต่ว่าเดี๋ยวไปดักกบได้อันนี้ส่วนในพวกเนี้ย ปลาดุกก็น่าสนใจอยู่ปลาช่อนตัวนี้ก็น่าอยู่แต่ตัวเล็กๆน่าจะไปทำปลาเค็มนะครับ และผลงานรวมของเราก็บ่อนี้วิทย์ไป น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งน้ำแห้งนะครับน่าจะชั่วโมงหนึ่งเอาเครื่องตัวใหญ่มาดูดไวกว่านะครับก็เดี๋ยวไงใครชอบก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าคลิปนี้คนดูเยอะเดี๋ยวเราจะไปทำอีกจริงๆวันนี้เราจะไปอีกหมายหนึ่งแต่ว่าน้ำมันขึ้นแล้วก็ต้องย้ายมาหมายใหม่นะครับ ยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมคลิปต่อๆไปแล้วกันโอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ